ขอประชาชนอย่าปล่อยมือก้าวไกล มวลชนหลั่งไหลให้กำลังใจทิมพิธา ท่ามกลางสายฝนก็ไม่สามารถหยุดได้ วันที่ 22 กรกฎาคม 2566 ที่บริเวณใต้สะพานต่างระดับปากร่วม ช่วงหน้าโรบินสัน บ่อวิน ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยนายเซียจำปาทอง นางสาวเบญจาแสงจันทร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้เดินทางมาตามสัญญาตามที่เคยสัญญาไว้ จะมาขอบคุณชาวบ่อวิน และพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งนี้นายสหัสวัตร คุ้มคง สสชลบุรี พรรคก้าวไกล ได้จัดเวทีปราศัยที่ใต้สะพานต่างระดับเพื่อขอบคุณพี่น้องชาวบ่อวิน และใกล้เคียงที่เดินทางมา โดยก่อนหน้านี้ได้มีฝนตกลงมาอย่างหนัก จากนั้นนายพิธาปราศัยกล่าวขอบคุณพี่น้องชาวบ่อวิน และใกล้เคียงที่เลือกพรรคก้าวไกล เข้าไปเป็นปากเป็นเสียงแทนพรรคก้าวไกล พร้อมกับสนับสนุนพรรคอันดับ2คือพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้